ເນາະ ที่ยังบ่ทันมีจุดเข้าเทรดตาม อ่า กราฟเนาะ กราฟ อ่า Ethereum เนาะ หรือว่ากราฟตัวใดก็ตามเนาะ ที่ยังบ่ทัน อ่า มีเทคนิคการเข้าเทรดเพื่อจะสร้างกำไรจากตลาด bxtrade นี้ได้เนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้เนาะ ทุกคนอย่าพาเลื่อนผ่านเด้อ โอเค มา เดี๋ยว OBEN จะออกให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะ สองออเดอร์ก่อนนอนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคให้เด้อเนาะ โอเค ก่อนอื่นหมดเนาะ เราก็ต้อง อ่า กดเอาเส้น indicator เนาะ Bollinger Band มาใส่ก่อนเด้อทุกคนเด้อเนาะ อ่า ถือว่า โอ้ ตลาดนี่ก็ค่อนข้างว่าอันตรายนิดหนึ่ง แต่ว่าบ่เป็นปัญหาแน่เนาะทุกคนเนาะ มา บ่มีปัญหาเนาะสำหรับตลาดแบบนี้นะ โอเค ถ้ามันยังบ่ทันมีอิหยังเปลี่ยนแปลงนะ sell ลงบาทหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ออเดอร์นี้นะ sell ลงบาทหนึ่งเนาะ อ่า เป็นหยังเนาะ OBEN จึง sell ลงเนาะ ให้ทุกคนสังเกตเบิ่งเลยเนาะ สามแท่งเทียน สี่แท่งเทียนตัวนี้นะเนาะ ให้ทุกคนสังเกตเบิ่งเห็นบ่ แท่งเทียนตัวนี้ก็แฮงซื้อเนาะ ขึ้นไปอยู่เนาะ อ่า แล้วแฮงขายทุบตัวลงมา แล้วแท่งเทียนตัวนี้ก็คือคือกันเนาะ ขึ้นไปแล้วแฮงขายกดเทลงมา ตัวนี้ขึ้นไปแฮงขายกดเทลงมา ก็คือว่าแท่งเทียนตัวนี้มันบ่งบอกว่าเนาะ แฮงซื้อนี่นะหมดตัวลงเนาะ เป็นหยังเนาะแฮงซื้อจะหมดตัวลง ให้ทุกคนสังเกตเบิ่งบ่ สามแท่งเทียนเรียงกันนี่นะ มีไส้หมดทุกแท่งเทียนแล้วแท่งเทียนที่สี่เนาะ แท่งเทียนที่สี่นี่นะ ปิดเป็นแท่งเทียนตันเนาะ ถ้า อ่า มันกลายไส้ตัวนี้ไปนี่นะ ถือว่ามันจะมีโอกาสขึ้นไปต่อได้เนาะ แต่ว่าตัวนี้มันบ่กลายแล้วมันปิดเป็นแท่งเทียนตันแบบนี้เนาะ ก็ถือว่ามันบ่งบอกว่าเนาะแฮงซื้อนี่หมดตัวลง โอเค มา เดี๋ยว OBEN จะไปให้เบิ่งอีกหนึ่งออเดอร์เด้อเนาะ ถ้าเป็นแนวนี้เนาะบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลง อ่า buy เบอร์หนึ่งทุกคน อ่า ออเดอร์นี้นะ buy ขึ้นไปเบอร์หนึ่งเลย ออเดอร์นี้ก็มั่นใจคือกันเนาะ ออเดอร์นี้ก็มั่นใจคือกันเด้อเนาะ จากที่ OBEN เบิ่งเนาะ อ่า ให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะ ในจุดจุดนี้เนาะทุกคนเนาะ จุดจุดนี้แท่งเทียนตัวนี้บ่ แท่งเทียนตัวนี้นี่นะเนาะ มันลงมาเนาะทุกคนเนาะ อ่า บ่ ปลายไส้ตัวนี้มันลงมาแล้วมัน reject ไส้ขึ้นไปหน่อยหนึ่ง แล้วแท่งเทียนตัวนี้มันนี่นะเนาะ แท่งเทียนสีเขียวให้เราวิเคราะห์ออกออเดอร์นี้ก็คือคือกันบ่ อ่า เดี๋ยว OBEN จะขีดให้ทุกคนเบิ่งเด้อเนาะ เพราะว่า อ่า มันลงมาเนาะ อ่า ถือว่าบินไปได้เนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ จุดจุดนี้ก็คือคือกันเนาะ มันลงมานี่นะ ลงมาพอดี อ่า ต่ำปึ๊บเลยทุกคนเนาะ ต่ำปึ๊บแล้ว อ่า มัน reject ไส้ขึ้นไป ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวแล้ว ขึ้นไปหน่อยหนึ่งแล้วมัน reject ไส้ลงมาเนาะ ปิดเป็นแท่งสไตล์แบบ โลจิ เลยทุกคนเนาะ อ่า เป็นแท่งแนวนี้นี่นะเนาะ มันก็บ่งบอกมาคือกันเนาะ มันบ่สามารถลงมาต่อได้เนาะ ออเดอร์นี้ถือว่ามีแฮงซื้อเข้ามาค่อนข้างว่าหลายเลยเนาะ ฉะนั้นออเดอร์เมื่อกี้ OBEN ก็เลยว่าตามซื้อขึ้นไป ก็ถือว่าบินมาได้อยู่สองไม้เนาะทุกคนเนาะ อ่า สำหรับเทคนิคตัวนี้ก็ก็มีแต่ อ่า ให้ทุกคนลองไปปรับใช้เบิ่งเนาะว่ามันจะสามารถสร้างกำไรได้บ่เนาะ ถ้าอ่ามันสร้างกำไรได้เนาะก็มีแต่ให้ทุกคนลองไปปรับใช้กับบัญชีจริงเลยเนาะ แต่ว่า OBEN ยังบ่ทันแนะนำให้ทุกคนใช้กับบัญชีจริงเด้อเนาะ ลองไปปรับใช้กับบัญชี Demo เบิ่งก่อนเนาะ ถ้ามันใช้ได้ผลแล้วจึงไปปรับใช้กับบัญชีจริงเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ อ่า OBEN มาแชร์ให้ สอง ออเดอร์เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากได้เทคนิคดีๆเนาะ หรือว่าบทเรียนดีๆเนาะ สามารถกดติดตามไว้เนาะทุกคนเนาะ อ่า เดี๋ยว OBEN จะมาแชร์เทคนิคดีๆให้อีกเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ